และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่ผมได้ ID ลีกตำนานที่เป็นลีกตำนานจริงๆนะครับเรามาให้ดูเลยนะครับ เป็นลีกตำนานของแท้นะ ไม่มีการตัดต่อหรือ clickbait ใดๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เราก็จะมา เอา ID นี้เป็น ID หลักของเรานั่นเองนะครับ ปรบมือให้ตัวเองนะ ก็ อันนี้ได้ทำการซื้อมาอยู่ที่ 39,000นะครับ แต่ซื้อกับใครอันเนี้ยผมขอไม่บอก ซึ่งบางคนอาจจะรู้นะครับ แต่ผมขอไม่บอกแล้วกันนะ ก่อนแรกเนี่ยเรามาเปลี่ยนชื่อก่อนจะเข้าเรื่องนะเราเดินไหนก็ได้แล้วนะ เราก็อยู่กิลด์เดิมนะครับผมนะ ผมก็จะใช้ชื่อ อย่างนี้เลยนะ แล้วกดโอเคไปนี่นะครับ FA ที่กิลด์ใช่หรือไม่ นี่นะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็ เรามารีวิว ID กันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตี PVP ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำคอนเทนต์ให้เยอะกว่าเดิมและทำใน TikTok ด้วยนะครับผม มา อย่างแรกครับ meta โคนี่สล็อตนะครับ หรือโคนี่ราชินีนักพนันนะครับ ก็ใส่เป็นเกียร์รัศมีจันทราเป็นอัพมืด แล้วก็เป็นไอ้นี่นะครับ อะไรไม่รู้นะครับที่เป็นอัพมืดอัพเป็นของมืดเหมือนกัน มีบอสนะ ก็ใส่เกียร์เหมือนกันบอส P100 ด้วยนะท่านผู้ชม บอส P100 นะครับ กินโทกิเกียร์ meta นะครับ ก็ P100 เหมือนกัน โคนี่บินดุนะครับ ก็เกียร์ meta เหมือนกัน อันนี้ P29 นะครับ บอสล็อก ก็อัพแสง1ชิ้นนะ อัพแสงเป็นอันนี้ไม่ยังไม่มีปืนอัพแสงนะ ไม่ P100 นะครับลูเดียส P100 นะครับผมนะใส่ตามนี้ แล้วก็บาวช้างก็ไม่ P100 นะครับ เลมไม่ P100 นะ เมกุมินก็เกือบ P100 คางูระ P100 นะครับ เราไปดูตัวในดีกันนะ เราไปฟิวเจอร์เป็นตามนี้เลย นี่มีเซนคูในกระเป๋านะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ max นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปเติมทำท่านผู้ชมอยากให้ผมปั้นตัวไหน max ไหมมาซิลกับเซนคูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปทำดูนะ ต่อไปก็มาซิลนะครับ มาซิลก็นี่ตามนี้เลย ยังไม่ max นะครับ แล้วก็เลื่อนไป ก็จะมีอายามาโตะที่ max แล้วนะครับ มีฟิตนะครับ มีมูลน้ำหนัก มีเมกุ แล้วก็มีซอรี่ดีเจนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังอยู่ meta ตัดแร่อยู่หรือเปล่านะ แต่ของไม่ค่อยสวยมันต้องได้ เรียกว่าอะไร ต้าน5วิเอ้ยไม่ใช่หยุด5วินะครับ มีบาว นักมายากล มีโยมทูตนะ อันนี้ก็ใส่ของเกียร์หลักนะครับ มีม็อบนะฮะ มีม็อบ มีไมกี้ มีเอเลน มีลิมูรุนะครับ มีอนูบิส มีโอลิเวอร์ มีบากิด้วยนะครับผม กิก็เกียร์สุดนะ แต่โอลิเวอร์ไม่ได้ใส่เกียร์ป่ะโอลิเวอร์ก็ใส่เกียร์ นะครับ โอเคไปเราไปดูตัวนี้ก่อน อันนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรมากก็ตัวพื้นฐานมีโคนี่มืดที่ไม่ได้ปั้นนะครับ <coughs> มีกินสำรองไว้นะครับ มี แล้วก็มีตัวตามปกติเลยนะครับ มีเทนกะมีบอสเคสเอ็มไม่ใช่บอสนะเคสเอ็มปกตินะครับเคบัตรหลวง มา เราไปดูในด้านของ อุปกรณ์กันดีกว่านะว่าอุปกรณ์เนี่ย จะมีอะไรบ้างนะ โอเคนะ <coughs> ขอไปนะครับ มา ก็จะมี นี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับอาจจะพูดไม่ถูกนะ มีไมโครโฟนด้วยโอ้โห มีขวานจันทา3ชิ้นมีดาบจันทา3ชิ้น มีร่มมีปืนน้ำ4นะครับ sniper น้ำ sniper ไฟ2นะครับ ดาบญี่ปุ่น3ธนู3นะครับแล้วก็ HB อันนี้ของเรื่องอะไรไม่รู้ครับ แล้วไปชิ้นกลางก็จะมีอัพแสง2อัพมืด2นะครับ แล้วเกียร์ก็ตามนี้ก็จะมีโล่อีกที่ยังไม่ได้ใช้นะอันนี้ เกียร์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันช่องสุดท้ายก็จะมีร่มของคางูระนะครับ จะมีร่มของคางูระก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายแร่ตามความแม่นยำทักษะลบ skill และก็จะมีอัพมืดอีก3ชิ้นนะ มีอัพไฟอีก1นะครับ ให้ เมกุมินนะครับ ตามนี้เลยอันนี้ก็เกียร์คิดมัดนะ คิดมัดดี ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาดูก่อน โอเคนะ กิวที่ผมอยู่นะครับกิวผมจะเป็นกิวแฟนอนิเมะนะครับผมก็ได้ทำการขอเจ้าของเก่าเลยว่าจะอยู่กิวนี้ต่อนะครับอยู่กิวนี้ต่อใช้ชื่อกิวนี้เลยนะโอเค เราไป PVP กันดีกว่าท่านผู้ชมไปประเดิมหน่อยอะไรดีไหมอ้าวตกอันดับเลยนะ พูดถึงอะ ไปเราไปไล่ตีโอ้โหแล้วประเด็นคือมันรีเพจไม่ได้กันท่านผู้ชมแล้วมาเจอทีมโคนี่แชมเปญนะ เราไม่สู้นะเรารีบดีกว่า อ้าวเราเจอทีมที่ เราไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่าแต่ศักยภาพเขาไม่แน่นนะ แล้วเขาก็ไม่มีตัวบินนะ เราก็ต้องลองตีกันดูนะครับ ผมก็จะใช้เป็นทีม ขออนุญาตนะครับลืมดูว่าเขามีการบินไหม เขาไม่มีการบินนะงั้นเราเล่นทีมบินเลยนะครับ ไป เราเล่นทีมบินเลยนะท่านผู้ชมถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะเสียงเกมมันดังนะครับ ไป แล้วก็เล่นกันไป เราปล่อยไปปล่อยไปนะ นี่นะ เราคอมโบล้างบางไปเลยนะ นี่ปล่อยตัวปล่อยตัว ปล่อยตัวลื่นๆนะแต่ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคแล้วเคาะป้อมต่อไป นะ ฟินนะฟินๆเลยนะครับ โอเคชนะ ซึ่งผมบอกก่อนนะว่าผมนะอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาจับลีกมัดลีกตำนานและการเล่นมันไม่เหมือนกับลีกเก่าๆที่มันสามารถรีหาคนกากๆได้แต่อันเนี้ยคือมันจะเจอแต่คนที่แบบเก่งๆเจอแต่คน top ๆนะครับเพราะนั้นก็เลย อาจจะแบบ ไม่ค่อยชินยังไม่คุ้นชินนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทีมนี้นี่เต็มสูบไปนะ ทีมเมตงเมตาเต็มสูบไปเลย เราไม่มีเพชรเราต้องตีนะแพ้ก็คือแพ้นะ เราทีม2นะครับ ไปนะ ไปเราโหเริ่มมาเขาก็นี่เลยเราสร้างโล่ก่อนนะครับ นี่ครับเราก็โดนเพิ่มแร่พันเยอะๆเลยนะยาวๆเลยนะครับ แต่เรามีสิทธิ์แพ้สูงนะเพราะว่าเราไม่ค่อยก่อกลุ่มกันนะ รอนกันบ้านไหวไหม อ้าวเราตีเราภาคพื้นเราชนะเขานะครับ โอเคก็คิดว่าจะแพ้นะเพราะเขา ศักยภาพคือสุดสุดมากๆนะครับ เราไปอีกไปเราอีก3รอบไปนะ เจอใครเนี่ย FZ คนนี้จำไม่ผิด FZ จีนแดง ผมเคยตีแพ้หรือเปล่านะ เหมือนจำได้ว่าเคยตีแพ้นะครับ เขามีมูลลดน้ำหนักแต่เขาไม่มีการบินนั้นเราก็ไปเล่น ทีมบินดีกว่าไหมทีมบินนะ แต่เราจะถอดตัวบินออกนะครับ เราจะใส่เป็นบาวยมทูตแทนนะ อ้าวกดผิด อ้าวกดผิดเอามั่วเลยเอา เราจะใส่เป็นยมทูตแทน นะ ไม่รู้ว่าบูยมทูตมันยังติดเมตาอยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมก็จะใส่ดูนะ ไม่ได้มีศักยภาพด้วยเอา ไปไม่มีหลบ skill อะไรทั้งนั้นอ่ะเอาด้นสดเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวมีแชมเปญเหรอ เมื่อกี้แชมเปญมาจากไหนครับ ผมเห็นแว่วๆท่านผู้ชม นะเราก่อกลุ่มก่อน ไปเรากดเขา ไปเรื่อยกดเขาไปให้ได้นะครับผม กดเขาไปกดเขาไป ชนะโอ้โห คือมันเล่นลื่นมากๆนะท่านผู้ชมคือมันต่างกับ ID ที่ผมซื้อมา 4,000 คือมันแบบ ถึงมันจะ 4,000 แต่เราก็ต้องยังไปเรายังต้องไปนั่งรีตีหาคนกากๆแต่นี่คือแบบ มันรีไม่ได้อะมันก็เลยต้องบังคับตีมันแบบมันลื่นนะท่านผู้ชมอุ้ย จับคู่ซ่อนเลนนะท่านผู้ชมเรา เล่นแบบนี้ดีกว่านะ เพราะตอนนี้เราก็พอสู้ได้อยู่นะถ้าเราไม่เจอแบบบอทโหดที่ทำให้พวกเราแพ้นะผม ทำให้ผมแพ้อะไรเงี้ยผมก็สบายโอ้โห นี่เราสร้างกลุ่มโอ้โหโอ้โห เจอ VS ตูน เราสร้างกลุ่มก่อนนะครับ โอ้โหแล้วดูเพิ่มแร่พันธุ์ ตัวเพิ่มแร่พันธุ์นี้แพ้แน่นอนนะครับแพ้แน่นอน คงต้องแพ้นะเพราะว่าโอ้โหเพิ่มแร่พันธุ์ เยอะมากนะ เรารีไม่ได้ด้วยนะเราไม่มีเพชรนะไม่เป็นไรนะครับ เราไปต่อนะ เราเจอคนนี้ครับเขามีการบินนะ แต่เขาไม่มีสล็อตนะครับ เขามีการบินแต่เขาไม่มีสล็อตใช่ไหมนั้นเราใช้ทีมนี้ดีกว่านะครับ ไป เราไปเลย เราไป เราต้องก่อกลุ่มให้ได้แต่เราก่อกลุ่มไม่ได้นะท่านผู้ชมนะเขามาเป็น1 เอเกอร์เลยนะ เราก็สร้างตัวไปก่อนนะสร้างตัวไปก่อนนะ โอ้โดนคอมโบล้างบางนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเล่นพลาดไปหน่อยนะ อาจจะต้องแพ้ไปนะเพราะว่าเล่นพลาดไปหน่อยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับเราหาใหม่ได้ อ่ะรอบหมดแล้วนะก็อยู่ที่5นะตอนนี้ก็อยู่ที่5ตีแพ้ไป2คนนะแล้วก็ตีชนะยาวๆนะครับ โอเคนะมาไปชมเกียร์เขาหน่อยดิ <coughs> เกียร์เขาจะสุดหรือเปล่านะ เกียร์เขาก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวในครั้งนี้นะก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆเลยนะถ้าผมว่างผมก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องผมด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม